สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ มาถึงขณะนี้ดอกทุเรียนของเราดอกรุ่นที่หนึ่งของต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่ภาวะดอกขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมนิดๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะดอกที่อยู่กิ่งข้างบนๆนั้นนะครับ ถือว่าขณะนี้เมื่อเราเดินมาข้างล่างนี้เราก็เริ่มที่จะได้กลิ่นหอมของดอกทุเรียนแล้ว ทีนี้ก็จะ อธิบายถึงแนวปฏิบัติว่าในกรณีที่ดอกทุเรียนเริ่มหอมนั้น แนวปฏิบัติของเราจะทำอย่างไรบ้าง ที่สวนของเราแนวปฏิบัติหลักๆก็คือหนึ่งเราจะต้องทำการพ่นปัจจัยในการป้องกันพวกเพลี้ยไฟนะครับ ป้องกันเพลี้ยไฟ ป้องกันแมลงหนอนต่างๆ รวมทั้งธาตุเสริมธาตุรองต่างๆ เราพ่นบำรุงไปตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้เพลี้ยไฟมาเข้าทำลายดอก ซึ่งอยู่ในระยะกำลังจะบานในอนาคตต่อไปนี้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าถ้าหากว่าดอกทุเรียนเริ่มบานแล้วเราจะไม่สามารถพ่นปัจจัยในการป้องกันไว้ได้ เนื่องจากว่าเราจะเปิดโอกาสให้พวกแมลงพวกผึ้งต่างๆ เข้ามาช่วยผสมเกสรนั่นเอง ประการที่สองนะครับ ในการที่เราจะดูแลดอกทุเรียนที่อยู่ในระยะกำลังหอมนี้ เราก็จะทำการลดเรื่องของน้ำลงมานะครับ เราจะให้น้ำในลักษณะ ทิ้งช่วงไว้นะครับ คือเราจะไม่ให้น้ำ อย่างหนักเหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว เพราะว่าการที่เราลดน้ำลงไปนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ดอกทุเรียนเหล่านี้ แก่เร็วแล้วก็บานเร็วนั่นเอง ถ้าหากว่าเราให้น้ำสม่ำเสมออย่างเต็มที่ดอกเขามีความอุดมสมบูรณ์แล้วโอกาสที่ดอกเขาจะ บานนั้นก็จะยืดเวลาออกไปอีก นี่คือเหตุผลที่เราอยากจะแนะนำนำเสนอให้เพื่อนๆได้ทราบว่าแนวปฏิบัติในกรณีที่ดอกกำลังมีกลิ่นหอม ดอกใกล้จะบานนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของเพลี้ยไฟ ประการต่อมาเรื่องของการแต่งดอกนะครับ ดอกที่เป็นดอกแฝดในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราเด็ดออกได้เลย ส่วนการแต่งดอกตามกิ่งต่างๆนะครับ เราก็พยายามแต่งไว้ให้อยู่ในระยะเป็นช่วงเป็นช่วงไว้นะครับ ให้อยู่ในลักษณะเป็นกลุ่มนะครับ การไว้ดอกเป็นกลุ่มนั้นถือว่า เป็นการเซฟพลังงานไปอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ สำหรับดอกที่อยู่ในกิ่งล่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าพัฒนาการของดอกที่อยู่กิ่งล่าง เขาจะพัฒนาการช้ากว่าดอกที่อยู่กิ่งข้างบนนะครับ เป็นเพราะว่า ธรรมชาติของการได้รับแสงแดดนั้นดอกกิ่งที่อยู่ข้างบนนั้นเขาได้รับแสงแดด ต่อวันนั้นมากกว่ากิ่งที่อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นดอกที่อยู่ข้างบนจึงพัฒนาการได้ก่อนนะครับ แล้วก็ กิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ก็จะพัฒนาการตามมา ดังนั้นเวลาเราเข้ามาเช็คสภาพขณะนี้โชคดีครับที่จังหวัดบึงกาฬถือว่าวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่ได้รับแสงแดดเต็มๆรวมทั้งมีลมพัดโยกพัดโกรกอันนี้คือ สัญญาณที่ดีในการที่ทุเรียนเราจะเตรียมการออกดอกเดี๋ยวเราจะทำการ พ่นปัจจัยเสริมแล้วก็วันนี้เราจะยังไม่ให้ให้น้ำนะครับอ้าวดูสภาพดินข้างล่าง นี่ครับสภาพดินข้างล่างที่เราไม่ได้ให้น้ำมาสองวันวันนี้คือวันที่สามเราก็ยังไม่ให้ ก็เหตุผลอย่างที่บอกไปว่าเราจะทำการเตรียมให้เขาหอมและก็บานในอนาคตนั่นเองโอเคครับคลิปนี้เจอกัน สวัสดีครับ